สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ FC ของคุณครูแมวเหมียวทักทายตอนเช้าของวันที่มื้อนี้วันที่ 21 เนาะค่ะ สิงหาคม 2568 อยู่ทุ่งนากับกะทิน้อยนะคะ ก่อนไปโรงเรียนนะคะ มื้อนี้ก็เลยมีเรื่องราวมาเล่า ไปเบิ่งไลฟ์สดของไอ้ทีมของน้องฮักแพง ทีมนิวเจน เพิ่นไปแสดงบนเวทีมื้อวาน ว่าก่อนหน้านั้นน่ะ คือเพิ่นไปเรียนเนาะ ไปเรียนหนังสืออยู่ไอ้ของอยู่ทางขอนแก่น <laughs> ค่ะ กะทิมาทุ่งนะ อยู่ทางขอนแก่น เสร็จแล้วบัดนี้มันเป็นมื้อที่เพิ่นเอาผลงานที่เพิ่นอบรมที่เพิ่นเรียนกันมาน่ะ มาแสดงบนเวทีนะคะ สร้างความประทับใจให้กับพ่อพ่อแม่ FC หลายหลาย คุณครูว่านะ แม้กระทั่งตัวคุณครูเอง เห็นความสามารถของลูกๆ เนี่ย หลายคนเลยนะคะ ความโดดเด่นบนเวที บ่ว่าจะเป็นน้องเอกชนวรินทร์นะคะ ฮ้องเพลงแล้วก็ลำ ลำกลอนลำเนี่ย โอ้ ได้เพราะพริ้ง หรือแม้จะลืมบทลืมเนื้อในจักหน่อยก็ให้อภัยได้ เพราะว่าเป็นการหยังก่อ เป็นการแสดงที่มีการเตรียมตัวหน่อยนะคะ บ่มีไผติดอกตรงจุดนี้ เพราะทุกคนก็คือลืมได้เนาะ ถือกระดาษออกมาก็ยังหลงยังลืมนะคะ ถือว่าเป็นการให้โอกาสเด็กน้อย น้องเนเน่ โอ้ย บ่แม่นเนเน่ คุณครูเอิ้นแต่เนเน่ น้องไอ้หยังล่ะ น้องแก้ม น้องแก้ม โอ้ย เพิ่งเว้าถืกนะคะ น้องแก้มนี่ก็เสียงจะแม่นดี เสียงดังก้องกังวาน การฟ้อน การย้อน โอ้ย ต่างๆ ถือว่าสุดยอดเลยนะคะ ผลที่แสดงออกมานี่ สร้างความประทับใจนะคะ FC ต่างๆ ก็คือแบบเห็นคำคอมเมนต์นะคะ ออกมานี่บอกว่า โอ้ นะคะ น้องแก้มเสียงดีมากๆ จริตจักร้านในการแสดงบนเวทีนี่ถือว่าเป็นที่น่าจับตาในฤดูกาลต่อไป สุดยอดยกให้อีกคนหนึ่งก็คือน้องฮักแพง น้องฮักแพงนี่คือเป็นคนที่มีหยังก่อ พรสวรรค์นะคะ มีพรสวรรค์ บวกกับพรแสวงในการเรียนรู้ ในการฝึกฝน ในการฝึกหัด เฮ็ดให้เพิ่นแสดงบนเวทีได้แบบอ่อนช้อยสวยงาม แล้วก็เสียงของเพิ่นเดี๋ยวนี้มีพลังขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งบางคนบอกว่า เออ เป็นเพราะว่าไปเฮ็ดจมูกมาเสร็จแล้ว แล้วก็เฮ็ดตรงจุดนี้ให้โพรงจมูกมันมีลมเข้ามาเต็มที่ ส่งผลให้เสียงที่เปล่งออกมาน่ะ มีพลัง มันอาจจะมีส่วนเนาะค่ะ เพราะว่าเขามีปัญหาตรงนั้นในเรื่องของปอด เรื่องของอย่างที่น้องเคยประสบอุบัติเหตุมา ทุกมื้อนี้ก็เลยแบบจริตจักร้านนะคะ ในการแสดงบนเวทีเนี่ยสร้างความประทับใจมาโดยตลอด อันนี้ การที่เฮาเบิ่งในการเฮาเบิ่งผลงาน เฮาต้องชื่นชมถึงพัฒนาการของเด็กน้อยแต่ละคน บ่ว่าจะเป็นเอกชวรินทร์ บ่ว่าจะเป็นน้องแก้ม หรือว่าน้องฮักแพงที่เฮาเห็นเพิ่นอยู่บนเวที การแสดงเพิ่นดีขึ้น เฮาก็ต้องให้กำลังใจว่านั่นคือความก้าวหน้าที่น้องๆ ที่จะได้รับในอนาคต เมื่อเฮามีความก้าวหน้า มีการพัฒนามาจากของพ่อๆ แม่ๆ FC เพิ่นก็ต้องให้กำลังใจอย่างแน่นหนานะคะ ดีใจกับเพิ่นอยู่แต่ละคนมาเฮ็ดแบบนี้ แล้วแถมที่ว่ามาเป็นนักแสดงบนเวที แล้วก็สามารถมีวุฒิการศึกษาได้ โครงการดีๆของอาจารย์ใหม่ที่เพิ่นจัดขึ้นมานี่ เฮาก็ต้องยอมรับนะคะ คุณครูมื้อวานนี่ได้เฮ็ดคลิปคลิปหนึ่งอยู่นะคะ ในเรื่องของการเรียนแบบของ กศศ. เนี่ย มันเป็นแบบใดนะคะ ซึ่งเฮาก็ได้เว้าไว้แล้วว่าเรียนแบบใด ประเมินผลวัดผลแบบใดนะคะ หลังฮ้าน เทิงฮ้าน แล้วก็หน้าฮ้านเป็นแบบใด คุณครูได้เว้าไว้แล้ว ไผบ่ทันได้ไปฟัง ไปฟังเบิ่งเด้อว่า การศึกษาที่น้องฮักแพงกับน้องๆที่เพิ่นไปเรียนตอนนี้น่ะ เป็นการศึกษาแบบยืดหยุ่น ยืดหยุ่นแบบใดนะคะ มีหลักสูตรหยังแหน่ มีอยู่สามหลักสูตรเด้อ ที่น้องเพิ่นเรียนนี่คือหลักสูตรหมอลำศึกษานะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่มีหยังก็บรมาจารย์บ่ค่ะ คืออาจารย์ต่างๆที่มีความรู้ความสามารถทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ ที่เพิ่นเข้ามาอบรมให้ความรู้ เพราะฉะนั้นกิจกรรมดีๆ โครงการดีๆ ที่ให้กับเด็กๆน้อยๆที่ออกมาทำมาหากินเป็นศิลปิน แล้วก็ขาดการเรียน เพราะฉะนั้นโอกาสมาถึงแล้ว ไผบ่ทันได้เรียนก็ให้มาเรียนเด้อ โครงการนี้คุณครูเห็นแล้วว่าวุฒิการศึกษายังสำคัญต่อการทำงานของทุกคน เพื่อหยัง เพื่อเรียกเรตติ้งของรายได้ที่จะส่งเสริมให้เฮาได้มีเงินเดือน มีเงินหรือรายได้สูงขึ้นกว่าเก่า ถ้าวุฒิ ม.3 ก็ส่ำนี้ วุฒิ ม.6 ก็ต้องหลายกว่า ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก ตามลำดับ อันนี้แม่นความอีหลีเด้ ลูกสาวของครูเพิ่นจบด็อกเตอร์เนาะ ด็อกเตอร์ของมหาลัยมหิดล ของจังหวัด ของวิทยาศาสตร์ ทำงานเทื่อแรกก็ 60,000 70,000 ล่ะ คุณครูทำงานมา 30 กว่าปี จั่งได้ส่ำนั้น <laughs> ของเขาเจ้าวุฒิการศึกษาเจ้าจบด็อกเตอร์ปริญญาเอกนะคะ เข้ามาสตาร์ทงานครั้งแรกก็ 60,000 70,000 ในประเทศไทย อยู่ต่างประเทศนี่ก็หลักแสนจั่งซี้นะ เพราะฉะนั้นวุฒิการศึกษาก็คือสิ่งสำคัญต่อการทำงาน ต่อการเรียกรายได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าทำงานไปได้เงินไปนำ ได้วุฒิการศึกษาไปนำนะคะ นั่นก็คือสิ่งดีงาม ดีใจกับศิลปินนิวเจนของสาวน้อยลำเพลินโชว์ สร้างสรรค์ผลงานในการเรียนออกมาได้อย่างดีนะคะ ประทับใจ ไผประทับใจแน่ก็ใต้คลิปของคุณครูได้เด้อ เดี๋ยวคุณครูไปทำงานก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ย้อนเป็นความหวังของหมู่บ้าน สิมาขี้คร้านบ่ได้เด้ เฮือนเก่าหลังน้อยเพเพ หลังคากะรั่วอยู่บ่คุ้มฝน หากินสืบมื้อมันคือวิถีของคนจน อยู่ไม่ได้ก็ต้องทน ชีวิตดิ้นรนหวังส่งลูกเรียน คนเป บักอายพอเติบใหญ่ทำไรไถนา หยุดการศึกษาหัวเจ้าไม่มาด้านการอ่านเขียน ใช้แรงเป็นหลักให้น้องสาวลาภาคเพียรครอบครัวแค่หนึ่งได้เรียนทางเลือกก็มีแค่ นี้ จึงฝากความหวังทั้งหลายไว้ที่ลูกสาว ไปเด่นเป็นดาวสดใสแวววาวเต็มที่ ส่งให้เราเรียนตั้งใจเอาไว้ให้ดี ครอบครัวต้องมีปริญญาติดฟ้าบ้านเรา วันเวลาเปลี่ยนแบบไหนใจคนไม่เปลี่ยน มีโอกาสเรียนสู้ไปจะไม่อายเขา เธอคือที่หนึ่งทั้งบ้านและครอบครัวเรา กลับคืนที่เนาเอาปริญญามาฝากด้วย เด้อ จึงฝากความหวังทั้งหลายไว้ที่ลูกสาว ไปเด่นเป็นดาวสดใสแวววาวเต็มที่ ส่งให้เราเรียนตั้งใจเอาไว้ให้ดี ครอบครัวต้องมีปริญญาติดฟ้าบ้านเรา วันเวลาเปลี่ยน แบบไหนใจคนไม่เปลี่ยน มีโอกาสเรียนสู้ไปจะไม่อายเขา เธอคือที่หนึ่งทั้งบ้านและครอบครัวเรา กลับคืนที่เนาเอาปริญญามาฝากด้วย เด้อ